BearryChannel ช่องนี้หมีอยากเล่า ชายคนหนึ่งเพิ่งย้ายเข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์ใหม่ ในวันแรกพนักงานต้อนรับเตือนเขาว่าอย่าไปยุ่งกับห้องที่ไม่มีหมายเลขบนประตูที่อยู่ชั้นเดียวกับเขา แต่เขาก็ทนความอยากรู้อยากเห็นไม่ไหวจึงไปแอบส่องที่รูกุญแจของห้องดังกล่าว ก็พบว่าภายในห้องนั้นว่างเปล่า และเมื่อสอดส่องสายตาไปจนทั่ว เขาก็พบกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งยืนหันหน้าเข้ากำแพงอยู่ที่มุมห้อง เธอมีผิวที่ขาวซีดและผมยาวสีดำด้วยความสงสัยวันต่อมาเขาก็กลับไปแอบส่องผ่านรูกุญแจอีก แต่คราวนี้เขากลับเห็นแค่สีแดง เขาจึงคิดว่าผู้หญิงคนนั้นคงจับได้ว่าเมื่อวานเขามาแอบดู เลยเอาอะไรสีแดงมาปิดรูกุญแจไว้ เขาจึงลงไปหาพนักงานต้อนรับเพื่อถามเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้น จนได้รู้ว่าเคยมีสามีภรรยาคู่หนึ่งอาศัยอยู่ในห้องนั้น แต่สามีเกิดคลุ้มคลั่งและฆ่าภรรยาของตนและพวกเขามีลักษณะที่แปลกกว่าคนปกติตรงที่มีผิวขาวซีด ผมสีดำ และดวงตาสีแดง โรงพยาบาลแห่งหนึ่งมีกฎว่าผู้ป่วยทุกคนจะต้องสวมแถบรัดข้อมือสีเขียว และมันจะถูกเปลี่ยนเป็นแถบสีแดงเมื่อผู้ป่วยคนนั้นเสียชีวิต คืนหนึ่งแพทย์หนุ่มต้องลงไปเอาของที่ชั้นใต้ดิน เขาจึงเดินไปกดลิฟต์และเมื่อลิฟต์เปิดออกก็พบว่ามีผู้ป่วยหญิงคนหนึ่งยืนอยู่ก่อนแล้ว เขายิ้มให้คนไข้ก่อนจะกดหมายเลขชั้นใต้ดินโดยไม่ได้ติดใจอะไร เพราะปกติผู้ป่วยจะได้รับอนุญาตให้เดินเล่นเพื่อยืดเส้นยืดสายอยู่แล้ว แค่ต้องกลับห้องก่อน4 ทุ่มเท่านั้น ในที่สุดลิฟต์ก็มาถึงชั้นใต้ดิน และประตูก็เปิดออก ตรงหน้าเขาเห็นชายคนหนึ่งกำลังเดินกระเพกมาที่ลิฟต์ เขารีบกดปุ่มปิดลิฟต์ด้วยความตื่นตระหนก และลิฟต์ก็เริ่มกลับขึ้นไป ทำไมคุณทำอย่างนั้น เขากำลังจะใช้ลิฟต์นะ ผู้หญิงคนนั้นพูดขึ้น เห็นข้อมือเขาไหม มันเป็นสีแดง เขาเสียชีวิตไปแล้ว ผมเป็นคนผ่าตัดให้เขาเอง ผู้หญิงคนนั้นยิ้มออกมาขณะที่ยกข้อมือขึ้น สีแดงเหมือนอันนี้ใช่ไหมคะ กาชาโดคุโระ คือโยไคที่มีรูปร่างเป็นโครงกระดูกขนาดยักษ์ ที่มีขนาดใหญ่กว่าคนปกติถึง 15 เท่า มันมักจะปรากฏตัวในเวลากลางคืน ออกค้นหาเหล่านักเดินทางเพื่อจับกินเป็นอาหาร โดยเมื่อมันเจอเหยื่อผู้โชคร้าย มันจะพุ่งเข้าจับเหยื่อแล้วกัดหัวของเหยื่อจนขาด แล้วดูดเลือดของเหยื่อจนหมดตัว กาชาโดคุโระมักเกิดในช่วงที่มีสงคราม เนื่องจากสงครามมักก่อให้เกิดความอดอยาก และจะมีซากศพของผู้คนถูกทิ้งให้เน่าเปื่อยอยู่ตามสถานที่ต่างๆ โดยไม่ได้รับการประกอบพิธีกรรมที่เหมาะสม ทำให้วิญญาณของพวกเขาเหล่านั้นไม่สามารถไปสู่สุคติได้ ต้องติดอยู่ในความรู้สึกที่หิวโหยและโศกเศร้าไปตลอด เมื่อนานวันเข้าก็แปลเปลี่ยนเป็นจิตวิญญาณที่อาฆาตพยาบาท รวมตัวกันจนก่อให้เกิดปีศาจโครงกระดูกขนาดใหญ่ขึ้นมา ซึ่งกาชาโดคุโระนั้นจะดำรงอยู่จนกว่าความอาฆาตพยาบาทของวิญญาณเหล่านั้นจะมอดดับไป มีเด็กสาวคนหนึ่งกำลังนั่งทำการบ้านอยู่ที่ห้องนอนชั้นบนของบ้าน จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงเรียกของแม่ว่าให้ลงมากินข้าวเย็นได้แล้ว เธอจึงลุกออกจากโต๊ะหนังสือแล้วเดินตรงไปที่บันไดเพื่อจะลงไปชั้นล่าง ทันใดนั้นก็มีมือข้างหนึ่งคว้าแขนเธอ ลากเข้าไปในห้องซักผ้าที่อยู่ข้างบันได เธอตกใจมากเพราะรู้ว่าตอนนี้ที่บ้านมีแค่เธอกับแม่แค่สองคนเท่านั้น ถ้าแม่ของเธออยู่ที่ชั้นล่าง แล้วใครล่ะที่ลากเธอมา แต่ขณะที่เธอกำลังดิ้นรนขัดขืน เธอก็พบว่าคนที่ลากเธอมาก็คือแม่ของเธอ ซึ่งอยู่ในสภาพที่ตื่นตระหนกไม่แพ้กัน แม่ของเธอพูดด้วยเสียงที่สั่นเครือ และน้ำตาที่นองหน้าว่า อย่าลงไปนะลูกรัก แม่ก็ได้ยินเหมือนกัน อูบูเมะเป็นยูเรหรือผีของญี่ปุ่น เกิดจากผู้หญิงที่ตายในขณะที่ยังอุ้มท้องหรือในขณะคลอดลูก ซึ่งคนไทยจะรู้จักกันในชื่อ ผีตายทั้งกลม อูบูเมะมักปรากฏตัวในคืนที่ฝนตกในรูปลักษณ์ของหญิงสาวที่กำลังอุ้มลูก และร้องขอให้คนช่วย เมื่อมีคนเข้าไปช่วยอุ้มลูกให้ อูบูเมะก็จะหายไปทันที และเด็กคนนั้นก็จะตัวหนักขึ้นหนักขึ้นจนทับร่างของผู้โชคร้ายคนนั้น แต่ถ้าอูบูเมะตายในขณะคลอด แต่ลูกของเธอรอด เธอจะพยายามเลี้ยงดูลูกที่ยังมีชีวิตอยู่ของเธออย่างสุดความสามารถ โดยเธอมักจะออกไปซื้ออาหาร เสื้อผ้า หรือขนมมาให้ลูกของเธอ และเมื่อเจ้าของร้านดูเงินที่ได้รับมาอีกครั้ง มันก็จะกลายเป็นเพียงเศษใบไม้แห้งๆไป และในบางครั้งผีชนิดนี้ก็ยังพยายามนำทางให้มนุษย์มาเจอกับลูกของเธอที่ซ่อนอยู่ เพื่อฝากฝังให้คนเหล่านั้นช่วยเลี้ยงดูลูกของเธอต่อไปนั่นเอง มีนักศึกษาชายคนหนึ่งมักจะอยู่ทบทวนบทเรียนที่ห้องสมุดของมหาวิทยาลัยจนมืดค่ำเสมอ หลังจากนั้นเขาก็จะต้องเดินผ่านสวนสาธารณะแห่งหนึ่งเพื่อกลับไปที่หอพักทุกคืน และทุกครั้งเขาก็จะพบกับเด็กสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ที่ชิงช้าในสวนนั้น คืนหนึ่งเขาตัดสินใจเข้าไปคุยกับเธอ และตั้งแต่นั้นเขาก็มักจะแวะคุยกับเธอก่อนที่จะกลับหอเสมอ ต่อมาเขาก็เล่าให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้น เพื่อนของเขาก็บอกว่าเด็กสาวที่เขาบรรยายนั้นดูเหมือนกับลูกสาวของอาจารย์ที่เสียชีวิตในอุบัติเหตุทางรถยนต์ จนนิ้วก้อยข้างหนึ่งขาดหายไป นักศึกษาคนนั้นยังไม่เชื่อ ดังนั้นในคืนถัดมาเมื่อเขาเข้าไปคุยกับหญิงสาว เขาก็ขอดูมือของเธอ ในตอนแรกเธอก็ไม่ยอม แต่เขาก็คะยั้นคะยอจนเธอยอมยื่นมือให้ดู และเมื่อชายหนุ่มเห็นว่านิ้วก้อยของเธอได้หายไปจริงๆ เขาก็วิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว และตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่เคยเห็นเด็กสาวคนนั้นอีกเลย อุมิโบสุเป็นโยไคที่อยู่ในทะเลของญี่ปุ่น มันมีตัวสีดำสนิทคล้ายเงา มีหัวที่โล้นเกลี้ยงเหมือนพระ และตากลมโตหนึ่งคู่ มันมีขนาดแตกต่างกันในแต่ละเรื่องเล่า ตั้งแต่ขนาดเล็กเท่าเรือ ไปจนถึงมหึมาจนประมาณไม่ได้ มันจะปรากฏตัวและจัดการล่มเรือที่แล่นผ่านมา ด้วยการสร้างคลื่นน้ำขนาดยักษ์โถมใส่เรือ หรือทุบตีจนเรือแตก อีกตำนานกล่าวว่าในขณะที่แล่นเรือไปในทะเลที่มืดมิด จะได้ยินเสียงพูดขอกระบวยตักน้ำ ถ้าลูกเรือโยนกระบวยตักน้ำไปให้ ก็จะมีมือยื่นขึ้นมารับกระบวยตักน้ำนั้น แล้วจัดการตักน้ำทะเลไปเทใส่เรือเรื่อยๆจนเรือจม ดังนั้นให้ส่งกระบวยตักน้ำที่ไม่มีก้นให้ เมื่ออุมิโบสุพยายามตักน้ำใส่เรือ ก็จะไม่มีน้ำติดขึ้นมา ให้อาศัยจังหวะนี้แล่นเรือหนีไป เชื่อกันว่าอุมิโบสุเป็นวิญญาณของพระที่ตายในทะเล บางก็ว่าเป็นวิญญาณของคนที่เสียชีวิตในทะเลทำให้ไม่ได้ทำพิธีศพอย่างเหมาะสม ฮามากุริเนลโบ ภรรยาหอยกาบ มีชาวประมงคนหนึ่งชื่อว่าโมคิจิ วันหนึ่งเขาจับหอยกาบตัวใหญ่ได้ แต่เมื่อมองเห็นรอยแตกบนเปลือกหอยเขาก็คิดว่า หอยตัวนี้คงผ่านเรื่องร้ายๆมาเยอะกว่าจะโตได้ขนาดนี้ เขารู้สึกสงสารเลยโยนมันกลับทะเลไป เมื่อกลับมาบ้านเขาก็พบกับหญิงสาวแสนสวยคนหนึ่ง ข้าชื่อโอฮามะ ข้าตกหลุมรักท่าน ได้โปรดรับข้าเป็นภรรยาด้วยเถิด ทั้งคู่จึงได้เป็นสามีภรรยาอยู่กินด้วยกัน โอฮามะทำอาหารอร่อยมาก โดยเฉพาะซุปนั้นเลิศรส แต่โอฮามะห้ามให้เขาแอบดูตอนเธอทำอาหาร ซึ่งสุดท้ายเขาก็ทนความสงสัยไม่ไหวและได้แอบมองเข้าไปในครัว สิ่งที่เขาเห็นก็คือ โอฮามะกำลังคร่อมอยู่เหนือหม้อ และปัสสาวะใส่หม้อ เมื่อถึงเวลามื้อค่ำเขาก็ปฏิเสธที่จะทาน โอฮามะจึงถามว่า ท่านเห็นแล้วใช่ไหม โมคิจิพยักหน้า โอฮามะจึงต้องจากสามีของเธอกลับสู่ทะเลทั้งน้ำตา เธอคือหอยตัวนั้นที่สามีเคยไว้ชีวิตนั่นเอง ชายหนุ่มสองคนต้องเดินทางไปติดต่องานที่ต่างเมือง พวกเขาจึงตกลงกันว่าจะค้างแรมที่เมืองนั้นสักคืนก่อนเดินทางกลับ พวกเขาเข้าไปเช็คอินที่โรงแรมแห่งหนึ่ง และได้ห้องพักที่อยู่ชั้นที่ 100 ของโรงแรม หลังจากที่เก็บข้าวของเข้าที่พวกเขาก็ออกไปทำธุระข้างนอก โดยฝากกุญแจห้องไว้ที่พนักงานต้อนรับของโรงแรม แต่เมื่อกลับมาพนักงานคนดังกล่าวกลับแจ้งว่าตอนนี้ลิฟต์เสีย พวกเขาจึงต้องเดินขึ้นบันไดแทน ด้วยความที่ต้องเดินเป็นเวลานานทั้งสองคนก็เริ่มเบื่อ เลยตกลงกันว่าจะผลัดกันเล่าเรื่องสยองขวัญให้กันฟังระหว่างที่เดินผ่านชั้นต่างๆขึ้นไปเรื่อยๆ และเมื่อพวกเขาเดินขึ้นมาถึงชั้นที่ 100 ด้วยสภาพที่เหนื่อยหอบกันทั้งคู่ หนึ่งในชายสองคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่า ผมมีเรื่องสยองอีกเรื่องจะเล่าให้คุณฟัง มันต้องเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดของวันนี้แน่ๆ คือ ผมลืมขอกุญแจคืนจากพนักงานต้อนรับ มีคุณพ่อคนหนึ่งกำลังจะเข้าไปบอกฝันดีกับลูกชายวัย7 ขวบของเขา อย่างที่ทำเป็นประจำทุกคืน เขาเข้าไปในห้องที่มีแสงสลัวซึ่งมีลูกชายนอนคอยอยู่ใต้ผ้าห่ม เมื่อมองแวบแรกผู้เป็นพ่อรู้สึกได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับลูกชายของเขา แต่เขาก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไร ลูกชายเขาดูเหมือนเดิมทุกอย่าง ยกเว้นรอยยิ้มกว้างกว่าปกติบนใบหน้า ลูกโอเคดีไหม คนเป็นพ่อถาม ลูกชายพยักหน้าทั้งรอยยิ้มก่อนจะพูดว่า พ่อครับ ตรวจดูสัตว์ประหลาดใต้เตียงให้ผมหน่อย ผู้เป็นพ่อหัวเราะเบาๆด้วยความเอ็นดู ก่อนจะคุกเข่าลงเพื่อก้มมองใต้เตียงพอเป็นพิธี ให้ลูกชายของเขาสบายใจอย่างเช่นทุกครั้ง แต่คืนนั้นที่ใต้เตียง เขากลับเห็นใบหน้าที่ซีดเผือดด้วยความหวาดกลัวของลูกชาย ลูกชายตัวจริงของเขา เด็กน้อยกระซิบบอกพ่อของเขาว่า พ่อครับ มีใครก็ไม่รู้อยู่บนเตียงของผม เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนกันโดยตรง ก็สามารถกดสมัครสมาชิก หรือถ้าชอบคลิปนี้มากๆ ก็สามารถโดเนทให้แบร์รี่ที่ปุ่มขอบคุณ หรือ Super Thanks ตรงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แบร์รี่ขอขอบคุณทุกกำลังใจและคอมเมนต์น่ารักๆของเพื่อนๆทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้แบร์รี่ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ